กับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวและ เอฟ ซี ต่างประเทศน้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องห้องติ้งคือเก่าทุกคน ซึ่งมื้อนี้ติ้งก็มีข่าวหนึ่งจะมาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังเนาะซึ่งเป็นเรื่องราวที่อ่าสร้างผลกระทบให้ประเทศชาติหรือประชาชนได้สมควรทุกคนเนาะซึ่งเมื่อวันนี้วันที่ สิบห้า ทุกคนซึ่งเป็นอ่าเป็นวันพฤหัสเนาะคือมีเจ้าหน้าที่เนาะปกสเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่ทางอ่าด่านบ่อแก้วเนาะคืออยู่เมืองน้ำเกิงเนาะเมืองเมืองห้วยทรายอยู่น้ำเกิงนะทุกคนได้อ่าเข้ากลุ่มจับเนาะจับกลุ่มที่ว่าพวกที่กำลังค้นยาเนาะทุกคนเนาะซึ่งสาเหตุที่ว่าเหตุให้ตำรวจสงสัยก็คือรถหั้นนะทุกคนเป็นรถ Fortuner สีขาวเนาะสีขาวออกปอนหั้นนะแต่ว่าอ่าป้ายทางหน้าจะเป็นป้ายทะเบียนรัฐทุกคนป้ายสีฟ้าเนาะอยู่ประเทศลาวจะใส่ป้ายสีฟ้าแม่นเอิ้นว่าป้ายของรัฐ แต่ว่าทางล่างนี่เป็นป้ายเอกชนเนาะเป็นป้ายเอกชนแล้วเป็นป้ายสีเหลืองก็เลยว่าเฮ็ดให้ตำรวจเพิ่นสงสัยเนาะก็เลยว่าได้ขี่รถนำคันนั้นแต่ว่าไปถึงอ่าบ่อนหนึ่งทุกคนไปถึงขั้วบ่อนหนึ่งเนาะซึ่งว่าผู้ขับหันได้หลบหนีไปเข้าป่าไปแต่ว่าอ่าทิ่มรถคันนั้นเนาะทิ่มรถที่ว่าต่างยาหันเนาะไว้หันซึ่งยาที่ตำรวจอ่าจับได้ทั้งหมดเลยทุกคนบ่ต่ำกว่าสิบล้านกว่าเม็ดทุกคน ถ้าหากคิดเบิ่งถ้าหากว่ามันพ้นมันผ่านไปหั้นนะบ่คิดว่าอ่ามันจะสร้างความเสียหายให้ประชาชนในซ้ำใดทุกคนเนาะทุกคนคนที่ว่ากำลังเสพกำลังนั้นที่ว่าอ่าเข้าเข้าอายาตัวนี้นะทุกคนเนาะจะสร้างผลกระทบหรือว่าเสียหายซ้ำใดทุกคน แต่คิดว่าน่าจะส่งออกต่างประเทศเด้คือบ่แม่นแต่ประเทศลาวเนาะสงสัยหั้นนะเพราะว่ารถคันนี้ให้มันมุ่งหน้ามาตั้งแต่ต้นเพิ่งมันจะเข้ามาห้วยทรายนะทุกคนเนาะดีแต่จับได้กันถ้าบ่จับได้ก็ซึ่งว่าสมควรแล้วทุกคน ซึ่งว่าช่วงนี้ก็มีแต่ข่าวจับได้ยามาเนาะทุกคนเนาะยาเสพติดหั้นนะอันตรายแฮงแต่ก็ตำรวจเพิ่นก็ฮู้เนาะเป้าที่ว่าสงสัยหั้นนะมาทางใดทุกคน แล้วก็ติ้งมีคลิปคลิปหนึ่งเนาะที่ว่าอ่าเป็นทางช่องไทยเฮาเนาะออกข่าวนะซึ่งมันชัดเจนแฮงติ้งอยากให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะแต่ว่าอยู่ในประเทศลาวเฮาบ่ได้ออกข่าวชัดเจนประมาณอ่าแบบนี้เลยหั้นนะเนาะเดี๋ยวติ้งมีอ่าคลิปคลิปหนึ่งเนาะทุกคนเนาะเฮาไปเบิ่งนำกัน
ยังคงมีสถานการณ์ในสปปลาวมาให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะ แม้ว่าเหตุการณ์ปะทะเดือดระหว่างทหารลาวกับกองกำลังไม่ทราบฝ่าย หรือบางคนบอกว่าเป็นกลุ่มว้าแดงได้ยุติลงแล้ว แต่ก็เหมือนว่าสถานการณ์ยังไม่นิ่ง ในขณะที่โซเชียลต่างขุดประเด็นต่างๆ ขึ้นมาถกเถียงกันเป็นวงกว้าง โดยเฉพาะเรื่องของธุรกิจสีเทาที่มีการกล่าวหาว่าทหารลาวบางกลุ่มหักหลังทหารว้าแดง จนทำให้เกิดปฏิบัติการเด็ดหัวกันขึ้น ล่าสุดสำนักข่าวชายขอบเปิดเผยว่าเพจลาวความสงบ ลาว Security News รายงานว่าเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ด่านกรวดน้ำเกิงเมืองต้นพึ่งสปป.ลาวได้ยึดยาบ้า ห้าสิบ กระสอบจำนวน สิบ ล้านเม็ดได้จากรถยนต์ยี่ห้อ Fortuner ที่ขับจากเมืองต้นพึ่งมุ่งหน้าสู่เมืองห้วยทรายระหว่างขับผ่านด่านตรวจรถคันนี้ไม่ยอมหยุดแล้ววิ่งฝ่าด่านซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เห็นความผิดปกติเพราะป้ายทะเบียนด้านหน้ากับด้านหลังรถไม่ตรงกันจึงได้ขับรถไล่ตามจนเลยสะพานปากงาวรถ Fortuner ได้เลี้ยวเข้าไปทางบ้านน้ำแลเจ้าหน้าที่ได้ติดตามรถ Fortuner และได้ยิงปืนสกัดทั้งหมด แปด นัดแต่รถคันดังกล่าวก็ไม่ยอมหยุดเจ้าหน้าที่ขับไล่ตามไปประมาณ สอง กิโลเมตรพบรถจอดอยู่ข้างถนนขณะที่คนขับรถวิ่งเข้าไปในป่าเจ้าหน้าที่ได้ไล่ตามแต่คนขับสามารถหลบหนีไปได้จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจด่านตรวจน้ำเกิงได้ประสานงานกับตำรวจป้องกันรักษาความสงบแขวงบ่อแก้วตรวจสอบรถคันดังกล่าวจากการตรวจค้นพบยาบ้าบรรจุอยู่ภายในรถจำนวน ห้าสิบ กระสอบกระสอบละ ห้าพัน เม็ดรวมยาบ้าจำนวน สิบ ล้านเม็ดส่วนป้ายทะเบียนสีน้ำเงินกไก่กไก่ศูนย์สามเก้าเก้าเก้าบ่อแก้วเป็นเพียงเทปกาวสองหน้าติดไว้ที่ตัวรถเพื่อหลอกเจ้าหน้าที่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน หกแปด ตำรวจในเมืองต้นพึ่งสปป.ลาวได้จับรถบรรทุกสิบล้อที่ขนยาบ้าหนึ่งร้อยหนึ่งกระสอบจำนวน ยี่สิบล้านสองแสนเม็ดซึ่งถือว่าเป็นการจับกุมยาบ้าล็อตใหญ่ของประเทศ ทั้งนี้การจับกุมยาบ้าในประเทศลาวถูกนำไปเชื่อมโยงกับกรณีที่มีกลุ่มกองกำลังไม่ทราบฝ่ายบุกโจมตีฐานทหารลาวบริเวณชายแดนเมืองปากทาแขวงบ่อแก้วตรงข้ามกับอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายโดยเชื่อว่าขณะนี้มีการขัดแย้งในเรื่องของผลประโยชน์ของขบวนการค้ายาเสพติดที่ขนมาจากเขตอิทธิพลของทหารว้าบริเวณชายแดนไทยพม่าข้ามฝั่งมายังสามเหลี่ยมทองคำก่อนถูกขนลำเลียงลัดล้อเลียบแม่น้ำโขงฝั่งประเทศลาวเพื่อส่งต่อไปยังทั่วโลกสำหรับเมืองต้นพึ่งเป็นที่ตั้งของเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำซึ่งมีเจ้าเว่ยนักธุรกิจชาวจีนเป็นผู้นำโดยเจ้าเว่ยถูกขึ้นบัญชีดำจากหลายประเทศตะวันตกเนื่องจากเชื่อว่าพัวพันกับธุรกิจผิดกฎหมายและที่ผ่านมาพื้นที่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำเป็นแหล่งการพนันแหล่งค้ามนุษย์ยาเสพติดรวมทั้งเป็นที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลวงคนจากทั่วโลกมาทำงานต้มตุ๋นทางออนไลน์ขณะที่ความคืบหน้ากรณีที่กองกำลังติดอาวุธไม่ทราบฝ่ายได้บุกโจมตีฐานทหารลาวสี่แห่งบริเวณชายแดนเมืองปากทาแขวงบ่อแก้วซึ่งอยู่ตรงข้ามกับอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายสำนักข่าวชายขอบรายงานว่าล่าสุดสถานการณ์ยังคงตึงเครียดและยังคงคุกรุ่นโดยล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมยังคงมีเสียงปืนดังขึ้นจากฝั่งลาวทางนี้ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ดอยผาตั้งอำเภอเวียงแก่นซึ่งสามารถมองเห็นฐานทหารลาวที่ถูกโจมตีในระยะไกล โดยพบว่ายังคงมีทหารลาวจำนวนไม่น้อยอยู่ในจุดเตรียมพร้อมที่เรียกว่าบ้านสามหลังซึ่งอยู่ด้านล่างบริเวณตีนดอยและบริเวณดังกล่าวมีถนนลาดยางจากเมืองปากทาตัดขึ้นเลียบไหล่เขาขนานเส้นเขตแดนมายังยอดดอยและผ่านฐานทหารลาวที่ถูกโจมตีแต่ทางการลาวยังค่อนข้างระมัดระวังในการใช้ถนนเส้นนี้ลำเลียงกำลังเสริมขึ้นมาเพราะหวั่นว่าจะถูกทหารกองกำลังไม่ทราบฝ่ายซุ่มโจมตีเหมือนเมื่อวันที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมาแหล่งข่าวแจ้งว่าทางแขวงบ่อแก้วได้ออกหนังสือด่วนแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ให้จำกัดการเดินทางด้วยยานพาหนะทุกรายการที่เดินทางจากเมืองห้วยทรายไปยังเมืองปากทาให้วิ่งวันละหนึ่งรอบให้วิ่งได้ในช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาและรถจากปากทาที่จะไปเมืองผาอุดมและผาแดงให้หยุดการเดินทางงดการสัญจรไปมาหากฝ่าฝืนจะมีการตรวจยึดยานพาหนะโดยไม่มีเงื่อนไขนอกจากนี้ยังมีการเพิ่มกองกำลังของเจ้าหน้าที่เข้าไปในพื้นที่ปะทะบริเวณบ้านหาดสะจนถึงปากทาและห้ามรถทุกชนิดวิ่งอย่างเด็ดขาดแหล่งข่าวกล่าวว่าล่าสุดเจ้าหน้าที่ลาวได้จับกุมผู้ร่วมกลุ่มติดอาวุธไม่ทราบฝ่ายได้รวมทั้งหมดเจ็ดคนและนำเครื่องเครื่องบินส่งไปยังเวียงจันทร์ในทันทีส่วนเจ้าหน้าที่ทหารลาวที่ติดอยู่ที่ฐานได้นำลงมาและสับเปลี่ยนกำลังแล้วในตอนนี้แหล่งข่าวด้านความมั่นคงเผยว่าค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าการปะทะครั้งนี้เป็นเรื่องของการขัดแย้งทางผลประโยชน์ของขบวนการค้ายาเสพติดที่ต้องการตอบโต้ทหารลาวโดยทหารลาวบางคนที่เสียชีวิตถูกหมายหัวเอาไว้แล้วจึงหนีมาจากห้วยทรายมาหลบอยู่ในฐานทหารแห่งนี้แต่แก๊งค้ายาเสพติดก็ตามมาสังหารเรื่องนี้ค่อนข้างซับซ้อนและเป็นปัญหาภายในของทางการลาวแถมยังเป็นเรื่องระหว่างทางทหารลาวฝ่ายเหนือกับทหารลาวฝ่ายใต้อีกด้วยปัจจุบันการผลิตยาเสพติดของกลุ่มว้าได้จัดส่งจากชายแดนไทยพม่าผ่านสามเหลี่ยมทองคำโดยมีกลุ่มมาเฟียจีนเทาร่วมสนับสนุนการฟอกเงินและขนย้ายโดยใช้เส้นทางแม่น้ำโขงซึ่งนอกจากการเข้าสู่ประเทศไทยแล้วยังส่งออกขายทั่วโลกซึ่งกลุ่มทหารว้าได้สนับสนุนทางด้านเงินอาวุธให้กับกลุ่มชาติพันธุ์บางกลุ่มในการขนย้ายยาเสพติดรวมทั้งมีการจ่ายเงินให้สินบนจำนวนมากแหล่งข่าวกล่าวว่าสำหรับประเด็นในเรื่องลาวฝ่ายขวานั้นตัดประเด็นนี้ทิ้งไปได้เลยเพราะแม้พื้นที่บริเวณนี้จะเคยเป็นพื้นที่เคลื่อนไหวของกองกำลังม้งที่มีนายพลวังเปาเป็นผู้นำต่อต้านรัฐบาลลาวแต่อุดมการณ์เหล่านั้นแทบไม่เหลือแล้วคนส่วนใหญ่ที่เคยเคลื่อนไหวต่างก็อายุมากและเสียชีวิตกันมาเกือบหมดดังนั้นจึงเหลือเพียงความเคลื่อนไหวของขบวนการค้ายาเสพติดเท่า
ซึ่งทุกคน ตามข่าวเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เป็นความจริงหมดเลยเนาะที่ทางช่องฝั่งไทยเพิ่นออกข่าวมาทุกคนเนาะ ติงอยากให้ได้คนทุกคนได้เบิ่งเนาะ เพราะว่ามันเป็นข่าวที่ชัดเจนที่สุดเลย แล้วก็มีความมีมูลความจริงเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งว่าอ่าสามมื้อที่ผ่านมาหั้นนะเนาะ ติ้งก็ตั้งตั้งแต่เกิดเรื่องแบบนี้แล้วติ้งก็ติดต่อทางไทเฮือนตลอดเนาะ ซึ่ง อ่าบ้านของติ้งเนาะจะขึ้นกับเมืองผาอุดม แต่ว่าอ่าขึ้นกับแขวงบ่อแก้วแต่เป็นเมืองผาอุดมเนาะจะออกจากห้วยทรายไปอีกค่ะนะจะผ่านปากทาแล้วฮอดปากหาดแล้วแม่นบ้านของติ้งเนาะทุกคนเนาะซึ่งเดี๋ยวนี้แถบชาวบ้านก็วุ่นวายกันหลายแฮงทุกคนบ่ได้ไปไร่ไปสวนเลยเพราะว่าอยู่ในบ้านติ้งมันจะส่วนหลายมันจะเฮ็ดทำมาหากินแบบอยู่อ่าประชาชนธรรมดาเนาะไปไร่ไปสวนเดี๋ยวนี้มันไปบ่ได้เนาะเพราะว่าออกแจ้งการมาทางทางการเพิ่นออกแจ้งการมาเนาะบ่ให้อ่าทุกคนเนาะไปป่าหั้นนะเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าซุมโจรหรือว่าว้าแดงหั้นนะมันมันมันซุ่มอยู่ไสเดหั้นนะเนาะถึงว่าอ่าเรื่องที่เกิดอยู่หาดสะก็คือกันทุกคน ซึ่งมีกลุ่มบ่ดีเนาะเป็นชนเผ่าม้งทุกคนเนาะแต่ว่าติ้งบ่ฮู้ว่าแม่นกลุ่มเดียวกันบ่อันนี้ก็บ่แน่ใจเนาะเพราะว่าอ่าได้ทำลายประชาชนคือปาดคอเนาะทุกคนเนาะอันนี้คือเสียชีวิตคาที่แล้วก็เฮ็ดให้กองหลอนบ้านเนาะจับคนร้ายได้แต่ว่าสาวบ่ฮอดถึงไสเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ตัวที่สองมาว่าอ่าที่ว่าอ่าถูกจับอยู่กลางบ้านหั้นนะอันนี้มีมูลความจริงเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้หั้นเข้มงวดแฮงเนาะอ่าประชาชนจะเดินทางไปมาไสก็ลำบากเพราะว่าระมัดระวังแล้วก็ย้านเดหั้นนะทุกคนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้หั้นทางการเพิ่นก็ออกแจ้งการว่าถ้าหากว่าผู้ใดจะเดินทางเข้าแขวงบ่อแก้วเนาะต้องมีบัตรประจำตัวหรือว่าอ่าพาสปอร์ตจึงเข้าได้ถ้าผู้ใดบ่มีจะเข้าบ่ได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้กำลังกวดกันกวดอ่าการเดินทางแล้วการสัญจรเนาะก็เคร่งเนาะเดี๋ยวนี้นะแต่ว่ายังยังทันยังเข้าหาตัวคนร้ายเนาะเข้าหาจุ่มคนร้ายยังบ่ได้เทื่อนะทุกคนเนาะซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรอีกเราก็รอติดตามรับชมพร้อมกันเบิ่งเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเป็นตาย้านแฮงหั้นนะบ่บ่คิดอยู่เลยเนาะทุกคนเนาะคิดอยู่ว่าจะเป็นพวกอ่าพวกที่ค้ายาแล้วแบบว่าถูกอ่าตำรวจลาวหรือทหารลาวหั้นจับได้หั้นนะก็เลยว่ากลับมาแก้แค้นเพราะว่าเขาเจ้ามีอาวุธอยู่ทุกคนเนาะเรื่องก็เป็นน่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วงที่สุดเลยน่าเป็นห่วงประชาชนแถวนั้นทุกคนเนาะเพราะว่าบ่เป็นอันจะกินจะนอนเลยเพราะว่าต้องระมัดระวังระวังตัวตลอดเราก็ประชาชนก็บ่ได้มีอาวุธอีกเนาะทุกคนเนาะบ่มีบ่ได้มีอาวุธป้องกันตัวอีกหั้นนะก็ย้านแฮงทุกคนเนาะแล้วก็เป็นห่วงเป็นห่วงก็เลยติดตามโทรถามตลอดเนาะทุกมื้อมื้อนึงก็ประมาณ สองสาม เทื่อหั้นนะถามความคืบหน้าอยู่บ้านเป็นแนวใดนะทุกคนเนาะซึ่งอ่าคลิปหน้าเนาะคันถ้าว่ามีความคืบหน้าติ้งก็จะเอามาลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันอีกเนาะซึ่งคลิปนี้ติ้งก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะทุกคนเนาะกราบสบายดี